ครับก็สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลานะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวง่าม ซูโม่นะครับ ง่ามซูโม่ เป็นชุดยิงปลานะครับง่ามซูโม่บวก รอกนะครับ จะมีรอกตัวไหนบ้างครับจัดชุดกับรอกนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรอก Sniper นะครับของค่ายวีแบทนะครับ อันนี้ยอดนิยมเลยถึกทนนะครับ จะเปลี่ยนสาย พี ให้นะครับ ในชุดนะครับ ในเดิมๆมันจะเป็นสาย N นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสาย พี ให้นะครับ ก็มาดูง่ามนะครับ ตัวง่ามเป็น ง่ามซูโม่นะครับ ดูทรงจับนะครับ ครับหัวยางกลมนะครับใส่หัวยางกลม อันนี้ตัวของผมนะผมมาเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ ในชุดนะครับจะมีหัวยางแบนให้อีกนะครับ ใส่ยางแบนนะครับเผื่อไป ชอบยางแบนนะครับก็ใส่ยางแบนได้อีกนะครับ แค่เปลี่ยน มันประแจออกนะครับ มันประแจออกก็สามารถ เปลี่ยนหัวได้นะครับ เปลี่ยนเป็นหัวยางแบนได้แบบนี้เป็นหัวยางกลม หัวยางกลมก็สามารถ ใส่ยิงเปลี่ยนเป็นหนังรองนะครับ ก็ สามารถยิงลูกดินลูกหินลูกแก้วได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ยางในชุดตัวนี้ผมใส่เป็นห้ามิลนะครับ อันนี้เป็นหกมิลนะครับชุดเป็นชุดยิงปลานะครับ ยางแบนไม่ได้แถมนะครับ แถมแต่หัวไปนะครับ แบบนาๆอยากใช้ นะครับอย่างอื่นนะครับ หนึ่งเดียวนะครับง่ามเดียวจบนะครับ สายของง่ามนะครับ เจาะสายของง่ามให้นะครับ สายของง่ามจะค่าสีไปนะครับ สายของง่ามตัวนี้เป็นสีแดงนะครับหรือว่านานาระบุสีก็ได้นะครับ ครับสายของง่ามนะครับ ก็ลูกดอกสามดอกนะครับ ประแจสองตัวนะครับสำหรับ ถอดเปลี่ยนหัวกับหมุนน็อต ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นน็อตแต่งน็อต ไทเทน็อตอะไรได้นะครับ เอ็ม สี่ นะครับ อันนี้นะครับดูง่ามนะครับ ดูง่ามชอบง่ามมากเลย จับกระชับมากนะครับ ครับ ก็ มาดูรอกนะครับรอกจะเป็นรอก Sniper นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสีแดงดำนะครับ แดงดำนะครับสวยๆนะครับทนๆนะครับ ยอดนิยมเลยนะครับว่าไม่ชอบสีแดงนะครับนะครับ ก็ เป็นตัวนี้นะครับ สีบีสีบีกันนะครับ หรือว่าสีดำนะครับ บางคนเรียกสีดำเงินบางคนสีดำเทานะครับ จัดชุดเข้าไปดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ สีแดงหรือสีดำก็ ว่ากันไปนะครับ ว่าจะเป็นตัวถูกลงนะครับ ถูกลงก็จะเป็นตัวนี้นะครับสปินแคทนะครับ ก็จัดชุดเข้าไปนะครับ จะเปลี่ยนสาย พี อี ให้นะครับสำหรับใส่ครบชุดนะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นสายรัดรอกนะครับ สายรัดรอกนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบธรรมดาตัวนี้นะครับ จัดชุดนะครับว่านานาไม่ชอบแบบนี้นะครับ จะเอาแบบนี้นะครับ ก็เพิ่มเพิ่มราคานะครับ ตัวนี้จะเป็นหนัง หนาแบบตีนตุ๊กแกนะครับ เพิ่มราคาได้นะครับ สั่งได้นะครับ มีตัวนี้มีสีดำกับสีน้ำตาลนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นการ์ดป้องกันมือนะครับนานาที่สั่งชุดยิงปลานะครับ เลือกได้นะครับ ว่าจะเอา ป้องกันมือนะครับ จับง่ามสมมติว่า จับง่ามข้างขวานะครับ จับง่ามข้างขวาเดี๋ยว จับง่ามข้างขวา นะครับ ง่ามมันตื้นบางคนก็กลัวนะครับ แต่ว่าถ้าเรายิงลูกดินลูกหินลูกแก้วไม่โดนมือนะครับ มันก็ไม่เข้ามือเราหรอกครับ การ์ดตัวป้องกันจะเป็นตัวนี้ครับการ์ดป้องกันมือนะครับผมจะถามนะหรือว่าให้ผมถามว่า จับง่ามข้างไหนนะครับ จะได้ใส่การ์ดป้องกันมือให้ตัวนี้ นี่เป็นการ์ดมือนะครับ มีแผ่นเสริมแผ่นเหล็กเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันมือเรานะครับ จากลูกดอกนะครับ นานาที่กลัวนะครับ มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ <laughs> ที่ผมถ่ายมือเดียวนะครับ ไม่ได้ ใส่การ์ดป้องกันมือก็จะใส่อย่างนี้นะครับ ในคลิปอาจจะไม่ค่อยเห็นได้ผมได้ใส่นะครับ นี่เป็นตัวนี้จะเป็นการ์ดป้องกันมือนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมใส่ใส่ก่อนใส่ให้ชมเลย นี่ครับ ใส่การ์ดป้องกันมือนะครับ ใส่นี่ครับ หัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับ นี่เวลาจับง่ามก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะป้องกันมือนะครับ จับง่ามซ้ายง่ามขวานะครับ เป็น หนังนะครับ เสริมแผ่นเหล็กแบบนี้นะครับ หน้าที่บอกว่าเสียวมือเสียวมือนะครับ ในคลิปผมไม่ได้ใส่นะเพราะว่าผมชำนาญแบบนั้นนะครับ ก็จะมากำง่ามแบบนี้นะครับ เวลาเรายิง นะครับ จับง่าม ยิงแล้วเอียงแล้วนะครับ เอียง สี่สิบห้า องศานะครับ จะประมาณนี้นะครับ มีการป้องกันมือนะครับ ไม่อันตรายนะครับ <laughs> ขึ้นอยู่กับเรานะอย่างมันได้หมด แต่ว่าจะเดินรถใช้วันเครื่องมือไม้เครื่องมือนะครับล้วนแต่มีอันหมดนะครับ อยู่ที่งานของเรานะเราจะใช้แบบไหนนะครับ ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังเอานะครับ เล่นของมีนะครับ ทุกอย่างอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากเรานะครับ หมั่นเช็คอุปกรณ์นะครับ อย่าประมาทนะครับ ก็สนใจนะครับชุดยิงปลาง่ามซูโม่นะครับ ก็ทักมาที่เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ สวัสดีครับ